นับเป็นบุญของปวงชนชาวไทยค่ะที่พวกเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมในการดึงพลังศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วแผ่นดิน พระพุทธธรรมกายเทพมงคลประดิษฐานณวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่งดงามยิ่งศูนย์รวมที่ดึงพลังศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาร่วมกันสร้างมหาบุญในครั้งนี้ เหนืออื่นใด แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชฤทัยเกื้อหนุนเกื้อกูลเผยแผ่และธำรงไว้ซึ่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาของชาติได้รับความเป็นสิริมงคลในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธธรรมกายเทพมงคล โดยสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นในปี 2560 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา จรรโลงเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้วยทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจึงนำมาซึ่งหลักยึดเหนี่ยวของปวงประสบกนิกร
พุทธกายเทพมงคลนี้ เป็น นิมิตที่เกิดขึ้นจากการที่ ใครได้วิชาธรรมกาย จะมี ปรากฏ นิมิตเป็นพุทธรูป แก้ว หน้าตัก20 วาเกศบัวตูม หลวงพ่อจะสอน กับคนทั้งหลายว่าปฏิบัติตามแนววิชาธรรมกายนี้เมื่อถึงขั้นธรรมกายแล้วจะปรากฏเห็นเป็นรูปดังกล่าวแล้วแต่บุญบารมี
พระพุทธธรรมกายเทพมงคลสร้างขึ้นตามนิมิตของพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงปู่สดอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งนิมิตเห็นลักษณะของพระพุทธรูปในขณะเจริญสมาธิกรรมฐาน ซึ่งภายในพระเกศของพระพุทธรูป ได้บรรจุดอกบัวสัตบงกฎหล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 6 กิโลกรัมสำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและหัวใจของพระพุทธรูปหล่อด้วยทองคำหนักประมาณ 6 กิโลกรัมเช่นกันโดยบรรจุไว้บริเวณหน้าอกด้านซ้าย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาด้วยความเลื่อมใส ดังได้ปรากฏให้เห็นจากการประกอบพระราชกรณียกิจอย่างสม่ำเสมอ ยังผลให้เกิดการรังสรรค์พระพุทธรูปที่มีความงดงามด้านพุทธศิลป์ นับเป็นการสืบสานบำรุงพระพุทธศาสนาภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำชูของสถาบันพระมหากษัตริย์
การดำเนินการจัดสร้างพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับเราก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้พระพุทธธรรมกายเทพมงคลที่อยู่ณวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแล้วก็เป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ได้รับความเป็นสิริมงคลที่สำคัญครับก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับจะได้มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลในวัดที่ เป็นที่ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำได้รักษาภูมิปัญญางานสร้างงานประติมากรรมพระพุทธรูปในพระพุทธศาสนานะครับซึ่งฝีมือหรือว่าช่างวิชาการในการหล่อพระเนี่ยนะครับของเรามีวิวัฒนาการสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยนะครับ จนถึงปัจจุบันการดำเนินการครั้งนี้ก็เป็นการที่จะสืบสานรักษาต่อยอดนะครับวิชาการในเรื่องของการหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่
จากพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในด้านพระพุทธศาสนาพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามที่ตั้งอยู่ในธรรม ยังผลให้จรรโลงพระพุทธศาสนาจนรุ่งเรืองและสืบสานพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นอยู่ในสังคมและวัฒนธรรมไทยสืบมาจวบจนทุกวันนี้ พระพุทธธรรมกายเทพมงคล จึงเป็นดั่งมรดกธรรมที่ปวงประสงค์นิกรชาวไทยได้ร่วมกันถวายเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ